สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Roblox นะครับ map ชีวิตในรั้วทหารไทยนะครับ วันนี้มาต่อ อี พี สองเลยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เป็นสิบตรี กองประจำการแต่ว่ายศยังไม่มานะครับ ครูบอกต้องต้องรอเอ้ยสองหอบอกว่าต้องรอต้องรอต้องรอหนึ่งถึงสองวันนะครับ ถึงยศจะมา โอเคผมก็ทนรอเนี่ยเนี่ยเหมือนคนเนี้ยสิบตรีกองประจำการเนี่ยผมกำลังจะเป็นนะครับ ส่วนพรุ่งนี้ผมน่าจะได้ยศละมั้งเออหนึ่งถึงสองวันอะไม่รู้อะเออ โอเคนะครับถ้าใครเป็นสิบตรีกองประจำการหรือว่าตัวย่อก็คือสิบสิบตรีปจกนะครับ เอ่ออันดับแรกวิธีแต่งตัวก็คือผมผมทำได้ครับ ใส่ผมอันไหนก็ได้ที่เราชอบเลย หลังจากนั้นก็เอ่อใส่หมวกอันนี้นะครับ อันแรก นี่ใส่หมวกนี้ครับ แล้วก็ใส่ชุดอันนี้ ส่วนอันนี้ไม่เกี่ยว แล้วผมยังรู้ผมยังไม่รู้เลยว่าสายเก่งต้องใส่ไหม น่าจะไม่ละมั้งเพราะว่าตอนที่ผมฝึกของครูไม่ให้ใส่นะ น่าจะไม่ต้องแหละ แล้วนี่แหละคือการแต่งตัวของสิบตรีปจกนะครับ เดี๋ยวผมออกให้ดูชัดๆ นี่ ผมพูดจริงนะผมฝึกไปแล้วนะครับ ผมกำลังรอยศอยู่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชม ดูนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่ารับยศพลทหารยังไงที่ยังที่สามารถฝึกได้ คลิป อี พี หนึ่งครับ เพราะตอนนี้ผมรู้สึกขี้เกียจทำละอืม ก็คือเดี๋ยวต้องแต่งตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยเออไปดูคลิป อี พี หนึ่งได้นะครับ โอเคก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาซื้อซื้อหนมกินก่อน ตอนนี้ผมมีห้าสิบบาทนะครับ ชื่อเราข้างบนสุด ซื้ออะไรดีอะห้าสิบบาท ซื้อปืนไหม ปืนไหมสามสิบบาทเอง ผมก็เหลือกี่บาทนะ ยี่สิบโอเคเหลือยี่สิบทุกคน โอเคผมได้มาสองอย่าง เอาชาเข็มมุกแล้วก็ปืนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ็น เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ็น หนึ่ง เป็นปืนของทหารธรรมดานะวันนี้ มีเจ็ดนัด โอเคมีปืนด้วย มาแล้วมาแล้วเป็นไรกันนะหน้าค่ายน่ะ เป็นไรกัน อาจจะสงสัยนะครับคนอื่นนะที่ที่มานะครับสงสัยว่าเอ๊ะทำไมทำไมผม ทำไมผมยศพลทหารแล้วทำไมผมถึงใส่ชุดสิบตรีนี่นี่นี่เนี่ย เหมือนคนเนี้ยทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยพลทหารอยู่นิ่งๆก่อนได้ไหมครับ นี่นี่นี่เหมือนคนเนี้ยใส่หมวกสิบตรีเหมือนกันเลยพลทหารเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเนี่ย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  ผมจะก๊อปปี้ชื่อดู นี่ครับนี่ครับชื่อพลทหารนะเห็นไหมนี่นี่นี่แล้วเขาใช้หมวกสิบตรีเห็นไหมเออเหมือนผมเลย อะไรเนี่ยไก่หน้าค่ายกินได้ไหม ครับอ๋อหมายถึงเขาจะเอาไก่ เค เอฟ ซี มากินเหรอ เฮ้ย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 ทำอะไรเฮ้ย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 อย่ากระโดดเล่นอย่ากระโดด อันไม่รู้อนุญาตให้กระโดดอะไรหรือเปล่า เออมาเดี๋ยวเรามาเฝ้าหน้าค่ายกันครับ โอเคนะครับทุกคนถ้าใครอยากแอดผมนะครับ เขียนชื่อได้เลยนะครับ S A N D สามหนึ่งสองสี่สองครับเอากระดาษจดไว้นะครับ ผมให้เวลากระดาษจดอะ กระโดดตบหนึ่งร้อยสิบครั้งทวนเฮ้ยใครสั่งอะ น่าจะเป็นครูแหละฝึกอะไรนะร้อยห้าสิบครั้งอะนานมากเลยนะ น่าจะเป็นน่าจะหลักพันเลยมั้งนะพันโทพันตีอะไรไม่รู้แหละเออ นี่ครับแอดชื่อได้นะข้างบนนะครับ แซนสามหนึ่งสองสี่สองเออผมให้เวลา เลิกสิยังครับไม่รู้แหละ ให้เวลา โอเคน่าจะเสร็จแล้วมั้งเออเออแป๊บเดียวเองชื่อชื่อไม่สั้นเอ้ยชื่อไม่ยาวนะ โอเคนะเดี๋ยวเรามาเฝ้าหน้าค่ายแล้วใครมันไปยืนอยู่ข้างบนนั่นน่ะ ออกมา คุณ คุณนั่นไงโดนยิง เอ้ยเอ้ยคุณ คุณ ยิงมาเลยคุณ คุณ คุณ นี่ โอเค ตอนนี้เราก็กำลังเฝ้าหน้าค่ายกันอยู่นะครับตอนนี้มีประชาชนเรามาฝึกกันเพียบเลย อืม โอมคุยกันแบบเมามันมากมากนะครับ อ้าว เออโนเส้นโนเส้น เอ้ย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 คนนี้คนนี้คนนี้เออยิงมันยิงมันยิงมันด้วย ขอบคุณครับ สิบโท แปลกใจ มีใครใครถามเนี่ยออกจากกลุ่มได้ไหมไม่ได้แต่ก็ก็ต้องยิงแต่ก็ต้องยิงยิงกันครับมันเกินมันออกมามันเข้ามาเออ ผมไม่รู้ว่าออกจากกลุ่มได้ไหม <laughs> ผมรู้แต่ผมไม่อยากบอกแค่นั้นแหละเป็นความลับทุกคน อืมอุ้ย ขนมไข่มุกเดี๋ยวเย็นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำแข็งละลาย ยมยมยมมาทำอะไรกัน โอเคนะคะทุกคนผมอยากรู้มากๆเลย เออ <laughs> เน็ตไม่ค่อยดีผมอยากรู้มากครับ เอ่อพลทหารเนี่ยมันสามารถเข้าดิสอันอื่นได้ไหมอ่ะถ้าใครรู้มาคอมเมนต์นะครับ ยศพลทหารเนี่ย เขาสามเราสามารถเข้ายศยศดิส ยศอันอื่นได้ไหมอย่างเช่นสารวัตรผมผมอยากเป็นสารวัตรมากเลยตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงน่าจะเข้าเข้า Discord แต่ผมยังไม่ได้อัปโหลดเลย ก็ต้องอัปโหลดก่อนแต่ผม ไม่ไม่ต้องเป็นหรอกเออ เดี๋ยวบางคนก็มีนะยศยศสูงสุดตอนนี้ก็คือพล พลเอกนะครับ สูงสุดเลย ผมอยู่ถึงพลเอกนั่นแหละเออดีแล้ว จะได้มาฝึกด้วย แล้วมันกระโดดเล่นอะไรกันเนี่ย โอ้โห อ๋อใครเปิดเพลง อ๋อคนนี้คนนี้คนนี้อ๋อสอหอสอหอขอโทษครับ ใช่สอหอไหม น่าจะใช่ดิสีน้ำเงินขนาดนี้คนตีซะด้วย อืมไม่เรียม เอ้ยเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะอย่างเงี้ย เอ๊ะคนนี้ อืม ตอนนี้ผมอยากขึ้นยศมากๆเลยทุกคนตอนนี้ยังเป็นพลทหารแต่ว่าจริงๆผมเป็นสิบตรีนะสิบตรีปจก เอาผมได้ฝึกละ ครูตอนฝึกจากครูเขาจะพิมพ์ชื่อแต่ละคนนะน่าจะจดจดแล้วก็ให้ยศนะครับแต่ว่าต้องรอหนึ่งถึงสองวันก็คือแค่วันเดียวมั้ง ไม่รู้อะ โอเคนะอู้ ทำอะไรกันครับ เอ้ยหัวไม่ให้ <laughs> อร่อยอร่อย เอออุ้ย เฮ้ย ใครอ่ะเฮ้ยโป โป โปแล้วเป็นคือถ้าเป็นทหารด้วย โปทหาร เฮ้ย โปทหารเมื่อกี้ทุกคน ประชาชนประชาชนเขาไปฝึกกันแล้วตอนนี้ ใช่ประชาชนปะ เอ๊ะไม่ใช่นี่นั่นมันทหาร น่าจะเป็นแบบ พวกอะไรสักอย่าง สิบตี แล้วทำไมขาผมเป็นอย่างนั้นน่ะ เออ ผมตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วครับ โอเคนะครับถ้างั้นเดี๋ยวติดตาม อี พี สามกันแล้วกันนะคะพอดีว่าตอนนี้ผมกำลังรอยศเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวต่อ อี พี สามตอนยศผมมาก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย